สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อ้อย จิระวดี เผยคำพูดแรก หลังยายมารศรีออกจากห้องไอซียู อ้อย จิระวดี เผยคำพูดแรก หลังยายมารศรีออกจากห้องไอซียูต้องเข้าการรักษาตัวในห้องไอซียูอยู่ 2 วันสำหรับคุณยายมารศรี ศิลปินแห่งชาติ ภาพยนตร์และการละคร นักแสดงนักพากย์ 2542 สาขาศิลปการแสดง หรือที่รู้จักกันในนาม ศิลปิน 5 แผ่นดิน เนื่องจากคุณยายมีไข้สูงหนาวสั่น คุณหมอกลัวติดเชื้อในกระแสโลหิต เลยให้คุณยายฆ่าเชื้อควบคุม แต่ตอนนี้คุณยายออกจากห้อง ICU และสามารถกลับบ้านได้แล้ว ซึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ อ้อย จิระวดี ลูกสาวได้โพสต์คลิปภาพ ความต้องการแรกออกจากห้อง ICU ว่าอยากเล่นละคร ทั้งอยากบอกอีกว่ายังเล่นได้ เพราะเล่นมาจนแก่แล้ว เรื่องจำบทนั้นสำคัญ รวมทั้งฝีมือลายมือ ละครทิ้งมันไม่ได้ โดยอ้อยลูกสาวเขียนแคปชั่นว่า คุณแม่อยู่ในวงการบันเทิงมากกว่า 80 ปี รักษาการเป็นนักแสดงที่สุดออกจากห้อง ICU พอเจอหน้าลูกประโยคแรกคือ อยากเล่นละคร เหล่านักแสดงและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ ความน่ารักของคุณยายมารศรีและขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงไวๆ ขอบคุณรูปภาพจากอ้อยจิรา ขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ